สวัสดีครับ ร้าน Toytorich นะครับผม ห่างหายไปนานนะครับ ช่วงนี้ผมพอดีว่าไปเล่นหมากรุกสากลนะครับ เลยไม่ค่อยมาทำคลิปหมากล้อม แต่วันนี้เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องของหมากล้อมเรื่องของการปิดเกมให้ฟังนะครับผม อันนี้เกริ่นนิดนึงในช่วงเนี้ยที่ผมไปเล่นหมากรุกเนี่ยหมากรุกสากลเนี่ยคือจริงๆก็ได้มีทำกลุ่มไว้สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นหมากรุกสากลนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะหัดเล่นหมากรุกสากลเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แล้วก็เข้ามาในกลุ่มเพื่อที่จะได้มาหัดเล่นด้วยกัน ผมเองก็เป็นคนมือใหม่นะครับ ไม่ได้ว่าเก่งอะไร ก็เพิ่งเริ่มต้นเล่นแล้วก็รู้สึกสนุกกับหมากรุกนะครับผม ถ้าใครสนใจก็มาเริ่มเล่นไปด้วยกันได้นะครับผม แล้วก็ สำหรับเรื่องนี้ ง่ายๆครับ จะเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นปิดเกมที่หลายๆคนเนี่ย ก็อาจจะบางทีงงเวลาตอนเล่นหมากล้อมช่วงแรกๆว่าเกมมันจะเดินไปปิดเกมยังไง ผมก็เคยทำคลิปสอนเกี่ยวกับเรื่องของการปิดเกมไว้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะดูในเรื่องของการปิดเกมที่ผมเคยสอนไว้แล้วเดี๋ยวผมจะ คลิกเข้ามาลิงก์ทางด้านบนนี้ได้เลย ตรงส่วนนี้ผมก็จะทำมา วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับเสริมเพิ่มเติมนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งให้สำหรับบางคนที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการปิดเกมนะครับ ในกระดานนี้เป็นกระดาน เก้าคูณเก้า ก็คือเป็นกระดานที่เล็กที่สุดสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะครับผม อันนี้เกมนี้ก็เดินไปถึงช่วงปิดเกมแล้วนะครับ มันจะเหลือจุดเดินอีกไม่กี่จุดนะครับ ผู้ชมท่านผู้ชมมองเห็นไหมว่าควรจะต้องเดินตรงไหนบ้างอ่าตอนนี้สมมุติให้ดำเดินก่อนนะครับ อ่ะก็จะเดินให้ดูเลยว่าเกมนี้มันจะจบยังไง คือมันเกือบจะจบแล้วล่ะ ตอนนี้มันเหลือไม่กี่จุดละ อ่ะ เดินตรงนี้ก่อนละกัน สังเกตนะครับเวลาปิดเกมเราจะต้องให้เม็ดหมากเนี่ยมันประชิดขอบปิดให้หมดนะครับ แล้วก็ภายในพื้นที่ของตัวเราเนี่ยไม่มีการต่อสู้หลงเหลือแล้ว ไม่มีการจับกิน ไม่มีไม่มีกลุ่มหมากที่ยังไม่ชัดเจนนะครับ อันนี้ ในพื้นที่ของหมากดำเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนละ มีเฉลยอยู่หนึ่งตัวตรงนี้ก็จะเอาออกมาในภายหลัง ส่วนเดินตรงนี้ก็คือเดินมาปิดขอบชายแดนพร้อมกับขู่จับกินตรงนี้ หมากขาวก็รับไปก็ได้ครับผม อ่ะหรือรับท่าเท่ๆอย่างนี้ ก็ได้ นี่แหละรับท่าธรรมดา หมากดำก็เดินต่อนะครับ เพื่อที่จะปิดเกมนะครับ เดินเข้ามาเลาะพื้นที่หมากขาว หมากขาวปิด หมากดำก็ปิดเหมือนกัน เพื่อไม่ให้เม็ดนี้โดนกินนะครับ หลายคนมือใหม่เนี่ยก็จะบางทีก็พลาดนะครับ พอเดินตรงนี้เสร็จเขาปิดเราไม่ได้มารับ ก็จะโดนขาวจับกินที่ตรงนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ ระวังไว้นะครับ เราก็ต้องเดินมารับตรงนี้ เพราะว่าหมากดำตรงนี้มันเหลืออยู่แค่หนึ่งลมหายใจใช่ไหมตรงนี้หมากขาวสามารถเดินมากินได้ หมากขาว หมากดำเดินแล้วต่อไปก็ตาขาว ไล่พื้นที่ตรงฉนวนตรงพื้นที่มาติดแน่นกันหมดแล้วใช่ไหมครับ และก็เหลือแค่ตรงนี้ตรงสุดท้ายเราก็เดิน อ่ะพอหมากขาวเดินมาที่ตรงนี้แล้วหมากดำก็มากันที่นี่นะครับผม ทีนี้เกมก็จะเป็นอันจบครับ สังเกต ไม่มีพื้นที่ว่างระหว่างขอบชายแดน ภายในบ้านเราและบ้านเขาเคลียร์หมดแล้ว ไม่มีการต่อสู้อะไรหลงเหลืออยู่ เกมเนี้ยก็จะจบเกมได้ เราก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการนับแต้มได้นะครับ อ่าก่อนเราจะเริ่มเข้าสู่กระบวนการนับแต้ม เราจะต้องหยิบเชลยออกมาก่อนนะครับ ซึ่งหมากดำก็จะมีเชลยหนึ่งตัวที่ หมากขาวเม็ดนี้นะครับ เราก็จะหยิบออกมา หมากขาวไม่มีเชลยก็ ไม่เป็นไร แล้วเราก็จะจัดสรรพื้นที่ให้มันสามารถนับแต้มได้ง่ายๆนะครับ อันนี้สามารถเลื่อนมาได้เลยนะครับ นี่คือแต้มของหมากขาว เรานับที่จุดตัดนะครับ หมากดำเกลี่ยมาเหมือนกัน ให้สามารถนับแต้มได้ง่ายๆ หมากล้อมใครมีแต้มเยอะกว่าคนนั้นชนะนะครับ อ่ะเราก็ทำการนับจุดไป นะครับผมเนี่ยครับก็เป็นลักษณะการจบเกม การปิดเกมหมากล้อมนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สอนเกี่ยวกับเรื่องการปิดเกมที่ละเอียดมากกว่านี้นะครับผม แล้วก็ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับพวกของอุปกรณ์หมากล้อม ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ถ้าสนใจอยากจะซื้อแล้วก็กลับไปหัดเล่นที่บ้านนะครับผม ของผมก็มีขายอยู่เหมือนกันนะครับยังไงคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับ อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับการปิดเกม ซึ่งผมว่าคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็เลยมาทำคลิปสอนเพื่อไว้ดูจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ ยังไงขอบคุณครับ สวัสดีครับ